ถวายเจ้าจังหวะบูชาครูรอบนี้ในจังหวะสามช่านะครับ
เจ้าช่อชวนชม ลั่นทมหรือจะงามกว่า แม่ยอดกัลยา การดาใหญ่ซ่อนกลิ่นหอมอยู่ในกระถางและน้องก็ยังจะทมอยู่บ้านเศรษฐีน้องก็มีทั้งกระหม่อม หอมหวนชวนลองแก้มแดงบางชวนดองเด็ดดง ที่เป็นคนจน หน้ามนหรือจะรักพี่ เจ้าชอบมาดี คนดีผัวพี่อกตรงพี่เป็นชาวสวนและน้องก็ชวนให้ชมให้พี่ผ่านว่าเดียวก็ความระทม ดาวน้อยลอยลงให้รักลมจมรักดากดา โอ้แม่เอวบางสำรวยสำอางชอน วันหนุ่มมือบอลวิ่งงอละอ่อนอ้อนปากว่าเจ้าเป็นผมเถิดเขาก็เอาถึงงานแม่คุณทูลหัวก็อย่ามัวลืมบ้านส วยเอ่ยหน้านานจะคิดถึงบ้านจริงๆละเนอ เจ้าช่อชวนชม หน้าดกชื่นชมแก้มอิ่ม อยากจะชิม รอยพิมพ์มารอยยิ้มแก้มเธอจะรักจะหลงหรือก็คงจะเกอจะฝันจะวาดเดียวก็พันละเมอ เพราะรักเงินบังเลอจะซื้อจนเซอเธอหรือจะมอง โอ้แม่เอวบางสับรวยสำอางชะอ่อน อวันลงมือบอนวิงวอนละอ่อนอ้อมปากหวานจะเป็นโชคเพิดเขาก็เอาเงินหวานแม่คุณทูรัวก็อย่ามัวลืมบ้านสวยเอ้ยนา จะคิดถึงบ้านจริงๆละเนอ เจ้าช่อชวนชม หน้าดกชื่นชมแก้มอิ่ม อยากจะชิม รอยพิมพ์มารอยยิ้มแก้มเธอจะรักจะหลงหรือก็คงจะเกอจะฝันจะวาดเดียวก็ผ่านละเมอ เพราะรักเงินบังเลอจะซื้อจนเซอเธอหรือจะมอง
ก่อนอื่นนั้นจากทีมงานของโรงเรียนเพลงลูกทุ่งรุ่งอรุณ Entertainment โดยเฮียอรุณอินทจรและป่าชะออนออนทัวร์นะครับพร้อมกับนางรำสาวสวยทั้ง3คณะ3เวทีนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีมิตรรักนักรำทุกท่านด้วย
นะครับก็สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับนะก็ก่อนที่เราจะได้ร่วมสนุกสนานกันนะครับก็ขอชี้แจงรายละเอียดสักนิดหนึ่งนะครับนะในระเบียบการรำวงค่ำคืนนี้นะครับก็ราคาบัตรเหมือนเดิม
ครับผม ครับ ครับผม
นะครับบัตรธรรมดาใบละ20 บาทรำได้3เพลง
แม่ค้าขายบัตรผมขอดูบัตรหน่อยได้ไหมครับบัตรธรรมดาสีไหนวันนี้ เปลี่ยนเป็นสีชมพูแล้วเห็นไหมเมื่อคืนสีเหลืองนะครับ สีเหลืองที่นำมาจากงานเมื่อคืนใช้ไม่ได้นะครับวันนี้
ใช้ไม่ได้แล้วเป็นศูนย์ไปแล้วนะครับ
นะอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับ
นะฮะ
ที่เก็บไว้เมื่อคืนใช้ไม่ได้แล้วนะครับวันนี้บัตร
ไม่ได้เป็นศูนย์
ธรรมดาสีชมพูนะครับ
และบางท่านบอกว่าบัตรเหมาเนี่ยนะครับเหมากันอย่างไร
เหมากันได้แค่
สมมุติว่า
เวทีละ
บัตรเหมา 100 บาท
1ใบ
สมมุติว่าท่านชอบพินทองเมืองเพชร
ครับผม
ท่านก็เหมาได้1เวที
ฮะ
นะครับถ้ามีใครเหมา1เวทีลำพินทองเมืองเพชรเหลืออีก2เวทีเป็นบัตรธรรมดาไป
ครับ
นะครับเราเอากันอย่างนี้นะครับเงินทุกบาททุกสตางค์เข้าวัดหรือใครจะเหมารอบเดียว3เวทีก็ได้300
ฮะ
บาท
ครับผม
นะครับแต่ถ้าไม่มีใครเหมาก็บัตรธรรมดาไป
ครับผม
เมื่อคืนท่านกำนันท่านได้กล่าวไว้ว่า งานนี้ ถ้าใครเป็นเหตุให้กับ รำวงย้อนยุคเราต้องหยุดทำการแสดง
ครับ
ท่านต้องเตรียมเงินไว้นะครับ 50,000 บาทนะครับต้องชดใช้ค่าเสียหายตรงนี้โดยท่านกำนันชำนาญคุ้มรอดท่านได้กล่าวไว้นะครับระเบียบรำวงย้อนยุคพวกเราก็รู้กันอยู่นะครับนะฮะ
ฮะ ครับผม ฮะ
หนึ่ง อะไรที่ห้ามเอาขึ้นบนเวที ของมึนเมา
ไม่ว่าจะเป็นของมึนเมานะครับของที่มีไฟ
บุหรี่นะครับ ใช
นะ
่
ครับผม
ของตัวจะเป็นบุหรี่ถ้าใครเอาบุหรี่ขึ้นมาดูบนเวทีเราจะหยุดทำการแสดงทันที
ครับผม
นะเพื่อให้ท่านเคลียร์ก่อนนะครับเอากันอย่างนี้เลยนะฮะแต่หวังว่าอย่าให้มีเลยนะครับนะฮะ
ครับผม
ก็ ต่อไปนี้เราร่วมสนุกกับรอบ
รอบหวานๆกันก่อน
ใช่สามผลงานเพลงนะครับ
ครับผม นะครับธรรมเนียมของรำวงย้อนยุคนั้นนะครับก่อนจะเสียบาทเสียตัวนะครับขออนุญาตนะครับรอบหวานๆกันก่อน3รอบ3จังหวะหนุ่มรำทนพ่อจ้าแม่จ้ารำวงมาแล้วจ้า
ยวนยาเร ยวนไม่ยวนยาเรจิตใจว้าเวไม่รู้จะเรไปหาใคร จะซื้อเปลยวนที่ใส่ย้อนย้อน มาให้น้องนอนเช้าไฟเย็นไฟ เหลือพินไรยุง มายุงมาตาย จะคอยพักไว้ไม่ให้ยุงบินมา
ไม่มียุงจ้ะ
มีไหม
มีแต่มุ้งอย่างเดียวกลางมุ้งแล้วจ้ะ
หัวขาว ตามองตา สายตาก็จ้องมองกันรู้สึกสงสารอุราจะแยะเธอก็ไม่แยะ จะยิ้มเธอก็ไม่ยิ้มได้แต่อมยิ้มและมองหน้า ยามมาเธอยิ้มมา ตาสะดุดหัวทอง
อย่าหันไปนะอย่าหันไปนะเดี๋ยวเขารู้ เดี๋ยวเขารู้ว่ายิ้ม
เจ้าช่อมาลีคนดีของพี่ก็มาสวยจริงนะใช่มาแค่ยอเดินไปไหนผู้ชายก็คลอ ไปยอจะให้คุณพ่อ มาขอทำดี
ไอ้คำว่าของพี่ก็มาในคนไหนเนี่ย
ไม่มี ไกลแล้วเข้าไปอีกนิด ชิดเข้าไปอีกหน่อยรับใกล้สาวเหลือน้อย
สาวน้อยสาวน้อย
อีกหน่อยก็หายเมื่อยเพลียอยากหยิบฉันคงไม่กล้าควันตาไม่ยอม เขาเพลียกินไปแล้วหัวใจระเอียอยากหาเมียแล้วไปนั่งรำวง
ผมหาเจอแล้วครับ
คนไหน
เนี่ย
โอ้โห งามแสงเยืองและเยือนสองลางามใบหน้าแม่นิ่มมนงรำยักเอวและกายยักไหลรำไกลๆหัวใจไม่งงฉันรักเธอละเมอพะวงขอไปส่งละบานน้องเอาไหม
เอาค่ะ
ได้ด้วยเหรอ
อยากซ้อนท้ายจักรยานอยู่พอดีเลยเนี่ย
แจ่มที่แม่กระดา หน้าตาที่แม่ขวัญใจ คืนนี้ฉันมีความสุขสนุกรื่นเริงไทยเป็นโสดอยู่นานไม่ไหวหาลูกสะใภ้ได้พอสักคนหาลูกสะใภ้ได้แม่สักคน
วันมารอบนี้ในจังหวะสามชากันบ้างนะครับ เมื่อกี้พี่เป้าไปแล้วทีนี้พี่เปียกมั่งอีกแล้ว
อย่ามือบอละไม่น้อยมือบอ
อย่ามือบอละไม่น้อยมือบอ
ปากก็บอละ
สองข้างก็บอบอนักมันบอละไม่น้อยมันบอ
รักกันตะวันแจงแจงไฟแดงแดงลายปีที่ได้มา บรรทุกใส่กระเป๋าข้างขวาแสนเปรกุราโอ้ตัวข้างเงินหนักพ่อจะใช้ข้างขวาลายและว่าเออไม่มี หาแทบตายมาอยู่ข้างซ้ายเสียนี้แม่ฉันงงเต็มที่ในหัวใจพี่บอ
อย่ามือบอลไม่น้อยมือบอลอย่ามือบอลไม่น้อยมือบอล
ปากก็บอกละมือสองข้าง
ก็บอบอนักมันบอลและไม่น้อยมันบอล
รักกันไม่ทันความรุน จุลมุนนัดกันอยู่ดีๆไปยืนรอก็ไม่เห็นมี200 นาทีที่เราได้ยืนคอยเธอไม่มาเธอไม่มาเธอไม่มาตามก็รอ ไปสืบดูจึงได้รู้ร่องรอยแม่สาวน้อยตัวดีคอยใส่ไฟที่คนบางก่อน
อย่ามือบอลและไม่น้อยมือบอลอย่ามือบอลและไม่น้อยมือบอล
ปากก็บอกละมือสองข้าง
ก็บอบอนักมันบอลและไม่น้อยมันบอล เพิ่งรู้ว่าเหรียญ10จากกระเป๋าขวาเมื่อกี้ ไม่มีมาอยู่กระเป๋าซ้ายใครมือบอลซะแล้ว
รักกันตะวันแฉงแฉงไฟแดงแดงหลายปีที่ได้มา บรรจงเรียงใส่กระเป๋าข้างขวาแสนเรกุราโอ้ตัวข้างเงินมาพ่อจะใช้ข้างขวาตายแล้ววายเงินไม่มี
ใครเอาไปไหน
หาแทบตายมาอยู่ข้างซ้ายเสียทีแม่ฉันงงเต็มที่ ยายที่บอน อย่ามือบอลละไม่น้อยมือบอล อย่ามือบอลละไม่น้อยมือบอล ปากบอลละมือสองข้าง ก็บอลบอลนะมันบอลละไม่น้อยมันบอล รักกันไม่ทันข้ามรุ่น ชุนละมุนนัดกันอยู่ดีๆไปยืนรอก็ไม่เห็นมี200 นาทีที่เราได้ยืนคอยเธอไม่มาเธอไม่มาเธอไม่มาตาก็รอ ไปสืบดูจึงได้รู้ร่องรอยมีสาวน้อยตัวดีคอยส่งไปที่วัดปากคอยอย่ามือบอลละไม่น้อยมือบอลอย่ามือบอลละไม่น้อยมือบอลปากบอลละมือสองข้าง ก็บอลบอลนั้นมันบอลละไม่น้อยมันบอล อย่ามือบอลละไม่น้อยมือบอล อย่ามือบอลละไม่น้อยมือบอล ปากบอลละมือสองข้าง ก็บอลบอลนั้นมันบอลละไม่น้อยมันบอล
อาสาสะโพกยกย้ายในจังหวะโซนกันบ้างนะครับกับรอบหวานๆรอบสุดท้ายนะครับ
ที่นาดีๆก็ใช่เขาปลูกพันธุ์ดีเขาปลูกไม่ดีก็ทำให้เสียที่นาเก็บเกี่ยวไปขายไม่ได้ราคาเสียเวลาเสียที่นาฟรีฟรี ตัวเนื้อเย็นผิวก็เป็นยองใหญ่ไม่เล็กไม่ใหญ่ขนาดพอดีพอดีถ้าควงชิโป ฮิโปฮิปีเจอกันชั้นดีเสียบด้วยดอก กัญชา ตัวพี่เองใช่คุยเบ่งทำคงเมื่อเขาพันส่งโครงการเขาจะมาให้พี่เป็นข้าวให้สาวเป็นนาผลิตผลเกิดมาจะได้เป็นผลละเมืองดี ตัวเนื้อเย็นผิวก็เป็นยองใหญ่ไม่เล็กไม่ใหญ่ขนาดพอดีพอดีถ้าควงชิโปฮิโปฮิปีเมื่อแจกันชั้นดีเสียบด้วยดอกกัญชา ตัวพี่เคุยเป็นคำคมเหมือนเขาผู้ประสงค์ตรงทางเขาจะมาให้พี่เป็นข้าวให้สาวเป็นนาผลิตผลเกิดมาจะได้เป็นผล ละ
หมดรอบนะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับร่วมเปิดฟอร์รำวงกับเราในค่ำคืนนี้ นะครับในงานประจำปีของวัดทับกงประจำปี 2567 ในค่ำคืนที่ 2 นะครับกับการรับใช้นะครับโดยวงดนตรีลูกทุ่งรุ่งอรุณ Entertainment กับเฮียอรุณอินทจรและป๋าชะออนออนทัวร์นะครับขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะครับร่วมด้วยช่วยกันในค่ำคืนนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณไปทางร้านค้าทุกท่านนะครับขอบคุณป๋าย้อมนะครับแล้วก็ทีม ขายบัตรนะครับทุกท่านเลยนะครับทีมขายเก้าอี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวลงจากเวทีไปซื้อบัตรซื้อตั๋วกันก่อนนะครับธรรมเนียมของรำวงย้อนยุคนี้นะครับขออนุญาตนะครับจำหน่ายรอบแรกเป็นรอบบัตรธรรมดากันก่อนนะครับ ขออนุญาตนำเงินเข้าวัดเข้าวาทำบุญกันก่อนใบละ20 บาทนะครับค่ำคืนนี้นะครับในราคาเท่าเดิมนะครับค่ำคืนนี้นะครับจากสีเหลืองเป็นสีชมพูนะครับไม่มีสีเหลืองแล้วนะไม่มัวกันนะครับค่ำคืนนี้นะครับมีบัตรมีตั๋วขึ้นได้เลยนะครับถ้ามีบัตรแล้วขึ้นได้เลยเดี๋ยวปาย้อมแกขึ้นมาเก็บเองนะครับขึ้นมาจับจองน้องๆนางรำสาวสวยได้เลยนะครับถ้ามีบัตรแล้วนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็ฝากสวัสดีไปทางพี่ๆยูทูบเบอร์นะครับทุกๆท่านเลยนะครับพี่ๆสื่อมวลชนที่ตามมาเก็บภาพไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งนะครับหรือภาพเคลื่อนไหวนะครับเป็นพี่ๆยูทูบเบอร์ที่ทำให้น้องๆนางรำสาวสวยนะครับเป็นที่รู้จักของต่างจังหวัดนะครับทั่วประเทศไทยเลยนะครับกับรำวงย้อนยุคจังหวัดเพชรบุรีของเรานะครับอ่ะมีบัตรมีตั๋วแล้วไม่เป็นการเสียเวลาครับขออนุญาตเปิดฟอร์รำวงรอบบัตรธรรมดาด้วยจังหวะตะลุงนะครับ กับบทเพลงสาวลาวสั่งแฟน อ๋อ จ้า 20 บาทจ้า
พี่จะกลับบ้านนะ ช่วยส่งข่าวมาล่วงหน้าจะได้ไหม หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาฝากน้องบ้างนะ อย่าให้คอยเกิดถ้าพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพายิ่งงามกลับมายับน้ำใจ หากหามาได้แต่อย่าให้สวยเกิน
ไม่สวยจ้ะแต่ใหญ่จ้ะ พามาได้ไหม
อะไร
เสื้อผ้ามันใหญ่ พอดีชอบแนวฮิปฮอป
ได้เท่าไรแล้ว
35แล้วจ้ะ
ว่าพี่พ่อของพี่บนหา พี่จะกลับบ้านนะ ช่วยส่งข่าวมา ล่วงหน้าจะได้ไหม หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาฝากน้องบ้างนะ อย่าให้คอยเกิดนะพี่อยากมีเสื้อ อย่าพายิ่งงามกลับมายับน้ำใจ หากหามาได้แต่อย่าให้สวยเกิน
พ่อจ๋าแม่จ๋ารำวงสวยๆกันสักรอบนะจ๊ะ นะหน้าทอง กับคุณพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณอีกแล้ว
ใช่ นะโม นะโมพุทธายะ ขอพรจากพระมาลงน้ำนาทอง สาวเห็นแล้วให้ใจเต้นตึกตัก เห็นหน้าเรารักยืนชะลึกแลจ้อง ถูกใจ ไฟปอง
ถูกใจ ไฟปอง
หาแฟนไม่คล่อง ต้องลองสักที ตัวนาท่านว่าให้เมตตา ตัวโมกรุณา พุทธปราณี ตัวยะให้เอ็นดูเรานั้น ตัวจิตผูกพัน ไม่ได้ไม่มี เขียนใส่ฝ่ามือและเป่าลงสามที
เขียนใส่ฝ่ามือและเป่าลงสามที
แล้ววางลงที่ระหว่างคิ้วคำนะโม นะโมพุทธายะ ขอมนต์จากพระมาลงนะปัทมัง สาวเพลอย่องเข้าไปให้ไกล แล้วแกล้งลองใจเหมื ไวๆดูมา
ทำยังไงครับทำยังไง
เอื้อมมือ ลูบหลัง
ทำหน้าใช่ไหม
เอื้อมมือ ลูบหลังเดี๋ยวเธอคงนั่งและส่งตาหวานว่า
ให้มันจริงเถอะ
ใครคิด ใช่หน้าหน้าทองใครใครจะทดลองต้องมองเหตุการณ์ แม่ลองสาวอยากทำหน้าความ ต้องลูกคลำตรวจดูมีดและควานเดี๋ยวแม่ อึกนะก็คงถึงคลา
เดี๋ยวแม่ อึกแล้วก็คงถึงคลา
หัวพักกลับบ้านจะว่า ไม่เตือน
เดี๋ยวจะเป่าคาถาแล้วลงลูกทีนึง
โอ้ย
มาไหมดูดิมาไหมมาอีก
นะโม นะโมพุทธายะ ขมลชาพระมาลงนะปัทมัง สาวเพลยกเข้าไปให้ไกล แล้วแกล้งหลอกใจมือไวๆดูมา
ทำยังไงจ๊ะ
เอื้อมมือ ลูบหลัง
ว่าเอื้อมมือ ลูบหลัง
เดี๋ยวเธอคงนั่งและส่งตาหวังว่า
ถึงแล้ว
ใครคิดใช่หน้าหน้าทองใครใครจะทดลองต้องมองเหตุการณ์ แม่ลองสาวยังทำหน้าความ ต้องลูกคลำตรวจดูมีดและควานเดี๋ยวแม่ อึก ก็คงถึงคลา
เดี๋ยวแม่ อึกแล้วก็คงถึงคลา
เอาหัวพักกลับบ้านจะว่า ไม่เตือน
ลองเอื้อมดูแหละเมื่อกี้
ถึงไหม
โดนด่าเฮีย